สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่สามสิบนะฮะนี่นะครับเข้าเดือน กรกฎาคมนะครับเดี๋ยวก็ เป็นเดือนสิงหานะครับซึ่งเป็นเดือนที่เป็นรอยต่อเหมือนกันนะครับจริงๆรอยต่อของชีวิตมนุษย์เนี่ยครับมันมีหลายแบบนะครับหลายทางนะฮะรอยต่อเหมือนกับว่าเราขับรถนะครับ แล้วเราเจอทางแยกนะฮะทางแยกเล็กทางแยกน้อย หรือเป็นทางเข้าถนนใหญ่นะครับ ถ้าเข้าถนนใหญ่ก็อาจจะเป็นทางแยกครั้งใหญ่ของชีวิตนะครับในการเปลี่ยนงานในการเปลี่ยนแฟนในการเปลี่ยนชีวิตอะไรเงี้ยนะครับ แต่ในช่วงสิงหามันเหมือนกับเจอทางแยกอีกทางหนึ่งนะครับ ในถนนรองนะฮะ แปลว่าการตัดสินใจอะไรต่างๆนานาในช่วงขวบเดือนสิงหาหรือเดือนนี้นะครับ มันจะส่งผลให้ชีวิตเราปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าไปถูกทางเนี่ยคุณก็จะดำเนินงานหรือว่าได้เงินหรือว่า งานอะไรต่างๆนานามันก็ไม่ติดขัดนะครับ แต่ถ้าเดินเกมผิดนะฮะ มันยุ่งยากวุ่นวายวุ่นวือแล้วก็เสียเวลานะครับ แต่เราดูดวงแต่ละวันเนี่ยมันก็พอเป็นไกด์ไลน์ ใน การดำเนินชีวิตหรือแผนที่ชีวิตนะครับคร่าวๆได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาไปปรับประยุกต์นะครับ อะไรควรระวังช่วงไหนควรระวังเรื่องอะไร ยิ่งช่วงนี้ระวังเรื่องเงินนี่ผมจะพูดเสมอนะครับว่าครึ่งปีหลังระวังเรื่องเงินเป็นพิเศษนะครับ ผมทำหลายคลิปเรื่องเงินเพราะว่า ผมห่วงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ดวงล่วงหน้าก็เอาไปป้องกันนะครับ วันนี้มีฤกษ์งามยามดีครับฤกษ์เกี่ยวข้องกับการไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอให้คนช่วยเหลือขอความเมตตาขอ อะไรก็ตามที่เราต้องการนะครับ บางทีนะอย่างที่อาจจะถ้าง้อก็ขอคืนดีนะครับ ขอให้ใครมาช่วยเหลือหรือขอให้แฟนซื้อของอะไรบางอย่างให้เราอะไรก็แล้วแต่ครับที่เราเกี่ยวกับ การขอให้อีกฝั่งหนึ่งเชื่อเชื่อถือแล้วก็โน้มน้าวใจนะครับอีกฝั่งหนึ่งให้ เชื่อเชื่อเรานะครับประมาณนี้นะครับ แล้วแต่คุณจะเอาไปปรับประยุกต์นะฮะ ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ อะไรก็ตามนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะหรือยื่นเอกสารต่างๆนานาแต่วันนี้วันหยุด บางคนเขาก็ ไม่ได้มีเอกสารอะไรยื่นนะครับจากนั้นวันนี้ก็จะทำอะไรก็คุยก่อนนะครับได้เปรียบนะครับ ใส่ก่อนได้เปรียบนี่คือสโลแกนของเรานะครับโอเคนะ แล้วก็เรื่องของ คลิปนะครับอ๋อเดี๋ยวก่อนก่อนจะคลิปก็ต้องเลขราศีมงคลก่อนนะครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีพิเศษนะครับคือเลขสี่นะฮะ สี่ สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับ แล้วก็ เลขที่ไม่ถูกโฉลกนะครับ ตามหลักทักษะเลยครับคือเลขหกนะฮะ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ครับสีแรกครับคือสีเขียวนะครับ สีต่อมาคือสีขาวนะฮะสีต่อมาที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือสีชมพูนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือสีดำนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีฟ้านะครับสีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็นะครับเลข มงคลประจำตัวนะครับนี่ฮะ ลองดูนะครับ เพื่อนๆถามกันบ่อยว่าเลขมงคลประจำตัวของผม คือเลขอะไรนะ ประจำวันเกิดนะนะครับคุณลองเข้าไปดูได้ครับ เลขมงคลประจำตัวของคนเกิดในวันทั้งเจ็ดนะครับนี่ครับหน้าปกสีเขียวๆนี่นะครับไม่มีหน้าผมนะครับอันนี้ผมทำไว้นานแล้วแหละนะครับ แต่ก็เอามาตอบทีเดียวนะครับเพราะว่า ช่วงนี้คนถามเรื่องตัวเลขบ่อยนะครับเลขประจำตัวเออเอาไปทำอะไรนะทำไมช่วงนี้ถามกันบ่อยจังเลย มันจะมีเป็นช่วงๆนะครับ ก็จะมีเรื่องที่ให้ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้หน่อยบางทีผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเกิดเรื่องอะไรบ้างครับ พอไปดูอ้อมีข่าวเรื่องราวแบบนี้นั่นเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยช่วงเนี้ยถามเรื่องตัวเลขกันบ่อยนะฮะ เออหรือมันใกล้หวยออกเนาะก็เป็นไปได้ครับ หวยออกวันจันทร์นะฮะที่สามสิบเอ็ดนะครับไม่ใช่วันที่หนึ่งนะครับ จะได้ทราบไว้เนาะบางคนแต่บางคนก็รู้แหละนะครับ แล้วก็นะครับ ในช่วงนี้นะฮะ เออถ้าพูดถึงนะครับช่วงนี้ ระวังเรื่องของการเงินไม่พอระวังเรื่องความรักนะครับช่วงนี้ผมห่วงเรื่องความรักนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่องความรักนะครับเพราะว่าดาวศุกร์มันเล็งดาวเสาร์ มันจะมีเหตุเลิกราหย่าร้างทะเลาะเบาะแว้งนะครับไม่เข้าใจผิดเข้าใจผิดเข้าใจถูกกันโอ้โหมัวตัวเหมือนกันรู้ว่าจับความเรียกว่าใครที่ทำอะไรซิกแซกจะถูกจับได้อะไรนะครับเนี่ยใครที่มีชนักบักหลังจะถูกจับได้อะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปนะครับ ดังนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องความรักกันหน่อยนะ ประนีประนอมยืดหยุ่น ให้อภัย แล้วก็คุยดีๆ และให้เกียรติกันนะครับ ให้เกียรตินะฮะไม่ให้เกลียดนะฮะถ้าให้เกลียดนี่ไม่ได้เลยนะฮะ โอเคครับแล้วก็เออแต่บอกกันนะครับว่าผมไม่ได้ดูดวงนะฮะผมพูดบ่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่าเพื่อนๆเขียนมาถามนะครับว่าดูดวงนะฮะผมไม่ได้ดูดวงนะฮะราย บุคคลนะครับเพราะฉะนั้นก็เจอกันในช่องนี้แหละนะครับ โอเคนะ มีคนถามเยอะมากครับแต่ผมก็คงจะไม่ได้ทำคลิปนะฮะ ถามเรื่องการเมืองนะครับ มันจะลงเอยยังไงใครจะเป็นนายกใครจะเป็นยังไงอะไรกันนะครับ บางทีมันก็พอรู้นะฮะแต่ว่า มันอย่าเลยนะครับผมว่าเราเป็น คุยทั่วไปนะครับปกติอย่างนี้ดีกว่านะฮะผมว่าช่องการเมืองมีเยอะนะครับมีเยอะมากเลยฉะนั้นก็อาจจะมีบางช่องนะครับที่ทำก็ลองไปดูช่องอื่นๆนะครับได้เยอะนะครับโอเคเนาะ บางคนเขาบอกโอ้เหนื่อยฟังแล้วเหนื่อยการเมืองนะฮะก็เลยเอามาช่องนี้ดีกว่าก็ได้ครับก็เอามาคุยกันสบายๆเนาะยิ่งช่วงนี้วันหยุดนะครับ ก็คุยเรื่องทั่วๆไปเนาะโอเคนะครับ มันมีประโยคนึงครับเขาว่าวรยุทธ์ใต้ล่านะฮะวัดกันที่ความเร็วนะครับอืมใครที่เคยดูหนังนะฮะของโจซิงฉือนะฮะคนเล็กหมัดเทวดานะฮะมันมีนะครับ ศัตรูคืออ่า นั่นนะครับเท้าคังคกนะฮะอืมเขาเรียกวรยุทธ์นะครับใต้ล่าใครเร็วกว่าชนะนะครับ แต่ว่า ถ้าดูในเกมการเมืองครั้งนี้นะฮะ วรยุทธ์ใต้ล่านะฮะใครที่อารมณ์หลุดก่อนแพ้นะครับน่า นี่แหละนะครับลองไปพิจารณาดูนะเออพูดถึงวรยุทธ์นะครับ จะเล่าให้ฟังเรื่องนะครับ ในสมัยโบราณนะฮะในสมัยปี หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง นะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับที่ญี่ปุ่นนะฮะมันมีนักดาบสองคนที่ไร้พ่ายไร้พ่ายคือไม่เคยแพ้นะครับทั้งคู่เลยฮะคนแรกคือซาซากิโคจิโร่นะครับนักดาบคนนี้เก่งมากครับเขาเป็นคนที่สมัยเด็กๆนะฮะเขาเคยแพ้ครั้งเดียวกับรุ่นพี่ตอนเด็กๆเลยนะ และหลังจากที่เขาแพ้เขาฝึกฝนแบบที่สุดนะครับแล้วก็เข้าไปในสำนักชูโดริวนะครับ โอ้โหเป็นสำนักริมีดสั้นนะฮะหรือว่าสู้นะครับด้วยมีดนะครับแต่พอสู้ไปสู้มาครับปรากฏว่าเขาชนะรุ่นพี่หมดเลย แล้วก็กลายเป็นแบบท็อปนะฮะเป็นเทพเลยครับคือชนะแบบสบายๆชิวๆนะฮะก็เลยสร้าง ดาบของตัวเองครับชื่อว่าโนดาจินะฮะซึ่งเป็นดาบยาวกว่าปกตินะครับดาบปกติเขาเรียกว่าดาบคาตานะนะฮะดาบซามูไรเนาะ แต่ว่าเนี้ยดาบยาวกว่ายี่สิบเซนก็คือความยาวประมาณเมตรห้าสิบนะครับเมตรครึ่งนะยาวมากนะครับปกติดาวดาบคาตานะประมาณเมตรสามสิบนะครับ เพราะฉะนั้นเขาฝึกวิชา ได้ดาบของตนเองแล้วก็สร้างวิชาที่เรียกว่า นางแอ่นหัวกลับนะครับนกนางแอ่นหัวกลับนะฮะก็คือเป็นการฟันแบบตัววีนะฮะฟันจากหน้าผากครับลงมาที่ ข้างล่างสุดนะครับแล้วก็ ดึงขึ้นอีกครับจุ๊บนะครับก็คือเป็นตัววีชับๆนะครับแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะฮะ ชนะเข้ามาตลอดครับ โคจิโร่เนี่ยเป็นคนที่เก่งในทุกด้านไม่เคยแพ้เลยนะฮะทั้งคิดค้นคือเป็นปรมาจารย์ด้านดาบนะครับ ใครที่สู้กับโคจิโร่นี่แพ้หมดนะฮะ เราอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับในการ์ตูนหลายๆเรื่องที่เป็นนักดาบนะฮะก็คือเนี่ยแหละเอามาจากโคจิโร่นี่นะครับ ซึ่งเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการสายตาดีด้วยนะฮะดักจังหวะอ่านเกมอ่านนิสัยใจคออ่านทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับคนได้เก่งแล้วก็เก๋ามากนะฮะ แล้วก็มีความรู้นะครับในเรื่องของดาบทุกรูปแบบนะครับ แต่ว่าในยุคเดียวกันนี่แหละ มันคล้ายๆกับฟุตบอลที่มีเมสซี่กับโรนัลโดนะครับก็มาเถียงกันว่าใครเก่งกว่ากันมีนักดาบอีกคนหนึ่งครับชื่อว่ามิยาโมโตะมุซาชินะครับเราอาจจะเคยได้ยินนะฮะดาบมุซาชินะครับคนนี้ก็เก่งแบบที่สุดนะครับ เป็นคนที่ไร้พ่ายเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ได้ฉายาเขาว่าเคนเซคือว่านักบุญไอ้เรียกว่านักบุญบาปไอ้นักบุญดาบอ่านักบุญดาบนะฮะซึ่งนักบุญดาบเนี่ยไม่ใช่ว่าเก่งแค่ดาบอย่างเดียวเขาสู้จนแบบไม่มีใครสู้เขาได้แล้วนะฮะทั้งใต้หล้าเขาลุยมาเกลี้ยงหมดนะครับปรากฏว่า เขาศึกษาเรื่องธรรมะด้วย ศึกษาจิตวิทยาด้วยศึกษาประวัติศาสตร์ด้วย ศึกษาทุกคัมภีร์นะครับที่มีเลยครับคือเขาไม่ได้ตั้งใจตั้งกาจะเก่งแค่ดาบอย่างเดียวครับเขาจะเก่งทางโลกทางธรรมด้วยนะครับ แล้วก็เขียนตำเรียกว่าตำรานะฮะชื่อว่าตำราคัมภีร์ห้าห่วงนะฮะ ซึ่งมันเป็นปรัชญาชีวิตแบบลึกเลยแล้วเอาวิถีของดาบเอามาเขียนด้วยนะครับ ปรากฏว่าคู่นะครับ มันก็เรียกว่าทั้งคู่นะไม่มันก็เรียกว่าทั้งคู่นะครับเขา ไม่รู้ว่าใครเก่งกว่ากันนะครับ ทั้งเมืองแล้วก็ทั้งแผ่นดินนะครับใต้หล้า คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับ ปรากฏว่าครั้งหนึ่งนะครับมุซาชิ เดินทางเข้ามาในเขตของโคจิโร่นะฮะแล้ว ส่งข่าวไปนะครับกับคนว่าขอประลองนะฮะกับโคจิโร่ โอ้โหคราวนี้ครับฮือฮากันแบบทั้งบางเลยนะ แหม่นักดาบไร้พ่ายทั้งคู่ครับแล้วประลองด้วยชีวิตนะครับ คือถ้าไม่ถ้าไม่ตาย ก็ไม่กลับไม่เลิกนะฮะ คือต้องมีตำนานใครสักคนหนึ่งที่ดบดับชีวิตในวันนั้นนะครับ ปรากฏว่านัดกันแปดโมงเช้านะฮะมุซาชินัดแปดโมงเช้า แล้ว โคจิโร่นี่เข้ามาก่อนนะครับเขาเตรียมพร้อมนะฮะเตรียมหน้างานทุกอย่างพร้อมเลยเข้ามาเจ็ดโมงนะฮะแล้วก็รอทำ ออกวอร์มแล้วก็ทำสมาธินะครับ ปรากฏว่ามุซาชิเข้ามากี่โมงรู้ไหมฮะมาเกือบสิบเอ็ดโมงนะฮะเพราะตื่นสายนะครับมุซาชิและแกเป็นคนที่ไม่อาบน้ำนะฉายาแกเป็นคนที่ไม่อาบน้ำนะฮะแล้วปรากฏว่า พอมาถึงแล้วก็แต่งตัวเซอร์ๆนะฮะแล้วก็ผมเผ้ายุงลังนะฮะถ้าใครเคยดูการ์ตูนด้วยแบบแต่งตัวซกมกนะครับนั่นแหละแล้วก็ผมเผ้าลุงลังนะครับนี่คือมุซาชินะฮะ ปรากฏมาเจอกันนะครับ โคจิโร่เขาก็อารมณ์เริ่มหงุดหงิดแล้วโอ้โหมารอเกือบสามชั่วโมงนะฮะนานเหลือเกินนะครับ มุซาชิก็บอกว่าโอเคมาพร้อมแล้วนะครับแต่ก็บอกว่า บอกนะครับว่า ไม่มีดาบมา ก็เลยใช้ ยืมพายนะฮะระหว่างที่ล่องเรือมานะครับ มาสู้กันที่เกาะนะฮะ ยืมพายแล้วก็ระหว่างที่ใช้พายของคนเรือนะครับอันหนึ่งเก่าๆนะฮะแล้วก็เหลาเป็นดาบนะครับเอาแบบนี้เลยนะ โคจิโร่โมโหมากครับเพราะว่าถือว่า เรียกว่าหมิ่นเกียรตินะฮะจริงๆมุซาชิเนี่ยดาบคู่นะสุดยอดเลยดาบคู่แบบแบบบางระจันเลยนะครับปรากฏว่า พอกำลังจะสู้กันนะฮะ โคจิโร่อารมณ์ร้อนเพราะว่าแหมถือดาบ แถมสู้กับดาบไม้นะครับ ปรากฏว่า มุซาชิบอกว่า มาลุยนะครับโคจิโร่ ชักดาบครับแล้วก็เหวี่ยงฝักนะครับลงน้ำเลย มุซาชิบอกว่าโคจิโร่คุณแพ้แล้วนะฮะโคจิโร่บอกแพ้ได้ไงอ้าว ถ้าไม่แพ้คุณจะ โยนฝักลงน้ำทำไมเหมือนคิดว่าจะไม่กลับมาแล้วหรือ โอ้โหคราวนี้ครับเดือดเลยนะฮะโคจิโร่พุ่งใส่นะครับมุซาชิก็เลยด้วยความอารมณ์ร้อนนะครับแล้วมุซาชิยืนหันหลังให้ตะวัน เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ตะวันแสงนะครับ หลบปุ๊บนะครับแล้วก็แสงก็ส่องเข้าตาโคจิโร่แล้วก็ถูกแทงครับชึบเรียบร้อยครับ ดาบเดียวตายนะครับ นี่ฮะวรยุทธ์ใต้หล้าแพ้ด้วยอารมณ์นะครับนี่ครับสิ่งที่จะเกิดขึ้น อย่าอารมณ์ร้อนนะครับแล้วก็ จากนี้ไปจะเห็นนะฮะใครที่ร้อนก่อนแพ้นะครับโอเคครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะฮะขอบคุณมากๆครับขอบคุณเพื่อนแล้วก็ที่เราได้พบเจอเจอกันทุกๆวันนะครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมมีครับเริ่มที่มังกรนะครับ กิจกรรมคนราศีมังกรวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับใครที่คิดที่หวังที่ตั้งใจนะครับอยากทำอะไรเป็นพิเศษนะครับทำได้นะฮะ วันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการเดินทางหรือไปไหนมาไหนที่เราอยากไป บางคนอาจจะอยากไปหาญาติพี่น้องนะครับหรือไปเที่ยวนะครับแฮปปี้ดีมากครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะอันนี้ต้องเตือนว่าระวังหลุดหลงลืมนะครับเดินทางแล้วก็ ลืมนู่นนิดนี่หน่อยวางของไว้กินข้าวเสร็จลุกขึ้นลืมดูว่าวางโทรศัพท์ไว้หรือกระเป๋าพาดไว้คือมันมีอะไรที่ หลุดหลงลืมบ่อยนะครับ ถ้าลืมทั่วไปอาจจะโอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาแต่ถ้ามันเป็นของสำคัญของมีค่านี่อันตรายนะครับอันนี้ก็ต้องคอยเตือนเราเลยว่า อาจจะต้องแบบหาคนช่วยเตือนนะครับว่าคอยสังเกตดูด้วยนะลืมหรือเปล่านะครับ ประการต่อมาครับ มีโอกาสนะครับข้อหนึ่งคือ อาจจะมีการเปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนแผนการเดินทางเปลี่ยนแผนงานเปลี่ยนแผนตารางนัดของวันนี้อะไรเงี้ยนะครับ วันนี้มันจะมีอะไรที่แบบเลื่อนหรือคลาดเคลื่อนเล็กน้อย แต่ไม่มีอะไรรุนแรงนะครับ ข้อดีคือวันนี้กิจกรรมต่างๆที่เราทำที่เรา คิดที่เราแก้ไขที่เราจัดการประสบความสำเร็จดีนะครับ มันมีข้อนะครับในช่วงนี้คือถ้าใครที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจนะครับ มันจะมีตัวช่วยหรือทางแก้ทางออกนะครับ แล้วก็มีข้อหนึ่งครับในช่วงนี้คือคนราศีมังกรเนี่ยมีมีเรื่องของอารมณ์นะครับช่วงนี้อารมณ์สวิงแรงนิดนึงนะครับมันจะขึ้นขึ้นลงลง บางทีมันก็ อาจจะหงุดหงิดกับใครบางคนนะครับฉะนั้นใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งไปอารมณ์ร้อนนะครับ วันนี้วันดีนะอุปสรรคต่างๆมีบ้างเล็กน้อยทั่วไปแต่ไม่มีอะไรที่น่าห่วงกังวลนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เดินทางระวังหลงนะครับมันมีดวงแบบหลงหรือว่าหาที่จอดไม่ได้หรือว่าเดินทางแล้วมันขลุกขลักเล็กน้อยนะครับ จอดฝั่งไหนควรดูด้วยนะฮะหรือว่าจอดในที่ที่มันสว่างๆนะฮะหรือว่าที่มันปลอดภัยนะครับ ดาวการเงินนะครับในระยะนี้แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแต่ว่ายังคอยังพอดีคือมันยังหมุนได้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะ ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงเยอะนะครับแต่ก็ยังหมุนเงินได้ ผมว่าคนราศีมังกรนะครับในช่วงนี้เหมือนกับจะรู้ว่าอะไรควรใช้อะไรยังไม่ควรใช้นะครับ วางแผนการเงินเก่งกว่าช่วงสมัยก่อนเยอะนะครับยิ่งช่วงโควิดหรือก่อนโควิดนะฮะคุณอาจจะฟุ่มเฟือยกว่านี้แต่โอเคครับณปัจจุบันผมว่าเรื่องของการเงินไม่ต้องบอกนะครับ รู้อะไรควรซื้อไม่ควรซื้อนะครับแต่สิ่งต้องระวังระวังคนแบบขอหยิบขอยืมนะฮะเพราะว่ามังกรลึกๆก็เป็นคนที่ใจอ่อนนะ ชอบช่วยเหลือคนนะครับ ฉะนั้นถ้าใครมาแบบมากู้มายืมบางทีเราก็ ลำบากใจแล้วก็เผลอหน่อยก็ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นคนมังกรนะครับ ในชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ยจะหมดกับการช่วยเหลือคนแล้วไม่ได้ตังคืนหรือว่าคนหยิบยืมแล้วก็ไม่ได้คืนค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ต้องเตือนไว้โอเคนะ ค้าขายดีนะครับมีโอกาสทำกำไรพิเศษพิเศษได้ความรักโดดเด่นครับมีปัญหาอะไรก็ตามก็จะแก้ปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือกันและกันได้เป็นอย่างดีนะครับความรักวันนี้ครับอยากทำอะไรอยากคิดอยากจะคุยอยากจะ มีอะไรกิจกรรมนะครับ ต่างๆด้วยกันดูหนังฟังเพลงหรือไปทำบุญทำตามสะดวกได้ครับแฮปปี้ดีความสุขดีครับ สุขภาพร่างกายครับ ปวดหัวร้อนในไมเกรนท่านอยู่ในวัยสวระวังโรคประจำตัว แล้วก็จุกเสียดแน่นท้องระวังอาหารเป็นพิษนะครับต่อมาชาวราศีกุมนะครับ กิจกรรมของราศีกุมครับวันนี้มีความคืบหน้า ในภารกิจนะครับเป็นอย่างดีครับ ดาวพระจันทร์อยู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับ มันมีข้อหนึ่งครับในตำแหน่งแบบนี้คือถ้า เดือดร้อนจะมีคนช่วย ช่วงนี้ระมัดระวังการคุย กับผู้ใหญ่หน่อยนะครับ หรือคนที่อายุมากกว่าก็จะคุณจะหงุดหงิดกับ ใครบางคนนะครับในวันนี้เป็นพิเศษ ฉะนั้นใจเย็นๆการแก้ปัญหา การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่าการที่มีภารกิจสิ่งไหนก็ตามนะครับ วันนี้ถือว่าแฮปปี้ดีไหมครับมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จดีครับ กิจกรรมภารกิจวันนี้ถ้าใครที่เดินทางนะครับ มันมีดวงการเดินทางระยะสั้นๆแต่ก็จะมีปัญหาอุปสรรคนะครับ มันไม่ราบรื่นในการเดินทาง แต่ข้อดีอย่างคือถ้า มีเรื่องเดือดร้อนหรือมีเรื่องไม่ค่อยสบายกายใจ เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการได้ อะไรที่เราทำในช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่ มีคนจับตาดูอยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าคนทำงานวันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีคนแบบจับผิดเนาะ หรือมีคน ขอให้ช่วยนะครับ หรือวานให้ช่วยนะครับเรื่องงานแปลว่าช่วงนี้ถ้ามองว่างานมันจะชิวๆไม่ชิวครับ มันจะยุ่งยุ่งวุ่นวายแล้วก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ทำงานก็สบายใจหน่อยแต่ว่าจะเป็นการเดินทางที่ไม่ราบรื่นแทนนะครับ ช่วงนี้มันมีดวงข่าวดีครับ มีลาภปากได้ของกินอร่อย ได้ไปได้พบได้เจอคนที่เราถูกใจหรืออยากเจอหรืออยากไปมานานนะฮะ วันนี้ก็วันดีนะใครที่ตั้งใจอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษก็ทำได้แล้วก็ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ อุปสรรคมีนะครับ ช่วงนี้ระวัง เข้าของเครื่องใช้นะครับบางอย่างมันเสียมันพังนะครับผมอันนี้ผมเตือนบ่อยเพราะว่ามันมีเหตุจากปัจจัยเรื่อง ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านแล้วก็เครื่องใช้ส่วนตัวระวังเรื่องโทรศัพท์ด้วยนะครับ ระยะนี้อารมณ์ร้อนปากแรงนะครับดาวอังคารดาวพุธ โคจรเล็งนะครับ คู่นี้หรือดาวคู่นี้เขาเรียกว่าดาวคู่ปากร้ายนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังคำพูดวาจาจะแรงนะครับไม่ใช่ว่าคุณไปด่าเขาใครเขานะฮะ เพียงแต่ว่าบางทีความรู้สึกอะไรพูดรู้สึกมา เราจะพูดตรงๆนะครับ เวลาพูดตรงๆมันก็จะเจอคนที่เขาไม่ค่อยอยากรับฟังความจริงเพราะฉะนั้น ไม่ได้ให้คุณ โกหกนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะซอฟต์ๆหน่อยนะครับในการพูดเนาะ เรียกว่ามันเป็นเสน่ห์นะครับ กิจกรรมในช่วงนี้ครับมุมดาวความรักเด่นนะครับใครที่โสดอยู่นะครับโอ้โหคราวนี้คุณรู้สึกดีกับใครให้คุย ให้ส่งสัญญาณนะฮะ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักก็เด่น ช่วงนี้มีโอกาสได้ ไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกัน มีการพบปะหรือว่าการที่จะนัดหมายนะครับไปไหนต่อไหนด้วยกันได้นะครับ แต่ช่วงนี้ระวังอย่างครับเรียกว่า อยู่ๆแฟนก็ มีภารกิจปุบปับฉับพลัน หรือบางทีอยู่กับเรา แล้วก็เขาอาจจะมัวยุ่งๆกับภารกิจนะครับหรือคุยกับเพื่อนนะฮะฉะนั้นระวังเรื่องอุปกรณ์สื่อสารจะทำให้ น้อยใจกันนะครับ สุขภาพร่างกายครับปวดหัว จุกเสียดแน่นท้องท้องมวนนะครับ แล้วก็ระวังกรดไหลย้อน ท่านนี้ในวัยสวครับ มีอาการปวดหัวนะครับไมเกรน ระวังความดันนะครับอันตรายครับแล้วก็น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับชาวราศี มีนฮะกิจกรรมของราศีมีนเนี่ย ต้องบอกว่า ดวงมันมี เรื่องของคนช่วยเหลือถ้าเดือดร้อนนะครับ แปลว่าถ้าคุณต้องทำกิจกรรมอะไรก็ตามในวันนี้ถ้าเป็น เรื่องสำคัญสำคัญนะครับ อย่าคิดอย่าทำคนเดียวพยายาม หาคนมาช่วยนะฮะ หรือว่าพยายาม อาจจะหาวิธีนะครับในช่วงนี้ถ้ามองถ้าว่าไปนะครับ ทำอะไรก็ทำเรื่องง่ายๆไปก่อนนะฮะเรื่องยากๆเอาไว้ก่อนเพราะว่า ช่วงนี้รู้สึกว่า อารมณ์มันไม่ค่อยดีนะครับ พออารมณ์ไม่ค่อยดีความอดทนมันเอาความเรียกความอดทนมันน้อยนะครับพอความอดทนน้อย ไปเจอเรื่องยากๆเจอเรื่องเครียดๆเดี๋ยวระเบิดนะฮะเดี๋ยวระเบิดจริงๆราศีมีนเนี่ยเป็นคนใจเย็นนะ แต่บางทีช่วงหลังๆนะครับ อารมณ์ร้อนขึ้น อารมณ์แรงขึ้นแล้วก็ปากไวขึ้น พอปากไวขึ้น โอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งก็มีนะครับ ทีนี้ครับต้องบอกว่าคนราศีมีนจุดเด่นนะฮะในวันนี้คือเรื่องของเงินทองขายค้าขายขายดี มีโอกาสถ้าไม่ได้ค้าขาย คุณก็จะได้ใช้เงินแบบมีความสุข อาจจะซื้อของที่อยากได้เนาะหรือว่าได้ไปในที่ที่เราอยากไปได้พบได้เจอ กับคนที่เราอยากเจอนะครับก็ถือว่าเป็นวันแฮปปี้มีความสุขดีจริงๆวันนี้เป็นวันที่ครอบครัวนะครับ วันที่ทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวดีเป็นพิเศษนะครับ กิจกรรมอย่างโกราศีมังกรครับในช่วงนี้ราศีมีนนะครับราศีปลา ช่วงนี้ราศีปลาเนี่ย ระวังความขัดแย้งเล็กๆนะฮะ กับแฟนนะครับ มูลดาวมันเหมือนกับ มีเหตุให้เข้าใจผิดหรือว่าอาจจะมีเรื่องขุ่นๆบางเรื่อง อยู่แล้วนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังความสัมพันธ์กับคนที่คุณรักนะ แล้วก็ระวังบุพการีป่วยไข้ไม่สบายนะครับ แต่ไม่เป็นอะไรมากนะฮะ ข้อดีอย่างครับในช่วงนี้คือ ถ้าเดือดร้อนจะมีตัวช่วยหรือมีคนมาช่วย หรืออย่างนะครับช่วงนี้อาจจะมีครูบาอาจารย์ที่เรารักเคารพและผูกพัน ก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับหรือเป็นคนที่เรารักและผูกพันนะครับ คนราศีมีนครับในช่วงนี้เรื่องของสุขภาพร่างกาย ที่ระวังก็คือปวดหัวครับความดันนะครับ อันตรายนะความดันอย่าเพิ่งอย่าให้มันขึ้นมานะครับ แล้วก็ระวังอีกอย่างคือ น้ำหนักตัวครับระวังมันเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนท่านที่อยู่ในสวครับ วันนี้มีอาการปวดหัวครับปวดตา แล้วก็ช่วงนี้เหนื่อยง่าย ระวังการพักผ่อนไม่พอหรือว่า ตัวรุมๆไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ชาร์จแบตให้กับเราได้ครับเขามีพลังพิเศษนะฮะ ในการชาร์จแบตให้กับคนราศีมีน ดีมากๆเลยครับถ้าคุณเครียดกังวล เอาลูกมาอุ้มเอาสัตว์เลี้ยงของเรามากอดหรือทำอะไรที่เรามีความสุขนะครับ จริงๆวันนี้เป็นวันแห่งการ entertain ชีวิตส่วนตัวนะครับ อะไรที่คุณทำได้มีความสุขวันนี้เหมาะมากๆเลย มันจะช่วยล้างความกังวลได้เยอะนะครับ แล้วมันก็เติมความสุขเข้ามาได้เยอะนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ ถ้าใครที่ว่างๆก็หาอะไรทำที่มีความสุขนะฮะหรือว่าสนุกๆนะครับโอเคนะอย่าเครียดเกินนะครับ ทีนี้ครับ สุขภาพร่างกายผมเตือนนิดนึงครับคือระวังอุบัติเหตุนะครับ ช่วงนี้เลยมันมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัว จะเล็กจะน้อยจะใหญ่แล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคน เล็กๆก็อาจจะ เจอนะครับเดินสะดุดนู่นสะดุดนี่นะครับระวังนิดนึงนะฮะหรือไม่ก็โดนของแข็งของมีคมนะครับบาดหรือว่าเจ็บตัวนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ โอเคนะมาดูบทสรุปนะครับ เริ่มที่คนราศี มังกรครับ มังกรนะครับในช่วงนี้ เรียกว่าโอกาสทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานสำเร็จ มีดวงกับเรื่องความสุขนะครับในสิ่งที่คุณทำวันนี้แต่ต้องเข้าใจวันนี้ต้องยืดหยุ่น ตารางนัดตารางงานเพราะว่า มันก็จะมีเหตุปัจจัยให้มีปัญหานะครับระมัดระวังหน่อย ท่านที่ตั้งใจครับอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้ให้รีบทำนะครับอย่าช้าเพราะว่าถ้าช้าปุ๊บจะไม่ได้ทำ คุณคิดอยากไปอยากเจออยากทำ คิดแล้ววางแผนแล้วก็ไปได้เลยนะฮะหรือทำได้เลยครับเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานนิดนึง ส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำนะครับ มันเหมือนกับไฟมอดไวนะครับถ้ามีไฟอะไรสักอย่างต้องรีบทำ รีบไปรีบคุยนะฮะ แล้วก็ระยะนี้ครับคนราศีมังกรนะครับถ้าต้องเตือน ระวังสุขภาพร่างกายนะครับ แล้วก็ระวังถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะครับเผื่อเวลาแล้วก็เผื่ออารมณ์ไว้ด้วย แล้วก็ตือเผื่อแผนสำรองไว้ด้วย ถ้าวันนี้การนัดหมายมีปัญหาหรือว่าการเดินทางมีปัญหานะครับเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าจะได้ป้องกันระวังของหายนะของใช้ส่วนตัวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ โอเคครับต่อมาแต่เพื่อนตึ้นนะครับว่า โงเห้งนะครับคิดอะไรไม่ออกใช้สีมงคลเป็นหลักนะครับ แล้วก็นี่เสื้อเสื้อผ้านะครับแล้วก็โงเห้งครับ คิดอะไรไม่ออกดวงตาต้องมีพลังไว้ครับ แล้วก็ใบหน้าให้เกลี้ยงเนียนล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ ร่างกายกลิ่นหอมนะครับโอเคต่อมา ชาวราศีกุมครับ เสน่ห์กุมเสื้อผ้านะครับ วันนี้เน้นทูโทนสองสีครับ โงเห้งในใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ ใบหน้าล้างหน้าสะอาด แต่งหน้าอ่อนๆนะครับ แล้วก็ทรงผมให้ดูสะอาดตา ร่างกายกลิ่นหอมจำเป็นมาก กิจกรรมภารกิจนะครับ วันนี้มีเรื่องของความคืบหน้าครับในภารกิจหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ใครที่เดือดร้อนหรือว่าไม่ค่อยสบายกายใจสิ่งใดก็ตามเดี๋ยวก็เคลียร์ก็จัดการได้สำเร็จ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองครับ ท้ายที่สุดท้ายที่สุดแล้วจะสำเร็จเพียงแต่ว่าคุณจะอึดอัดเรื่องคนนะครับ วันนี้อาจจะมีใครบางคนที่ทำให้เราแบบอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจนะครับเล็กน้อยไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าอย่างน้อยก็ให้รู้ว่า วันนี้คนจะทำให้เราแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีนะฮะโอเคเนาะ แล้วก็ที่สำคัญข้องครับช่วงนี้คนราศีกุมนะครับ เสน่ห์แรงนะครับ ถ้ารู้สึกดีนะฮะหรือว่าอยากจะคุยกับใครให้คุยนะครับคุยเลยนะฮะ ไม่ต้องแบบรีรอครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้คนราศีกุม มันเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ ใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์ให้กับชีวิตของเรานะครับ เสน่ห์เรื่องของความรักถ้าโสดก็สบายหน่อย เสน่ห์กับคนที่คุณรักอยากคุยอยากจะอ้อนให้เขาให้เขาทำอะไรให้ ซื้อไอ้นี่ให้หน่อยซี่ซื้อนี่ให้หน่อยซี่อันนี้ครับก็ได้นะครับ กิจกรรมครับภารกิจหน้าที่การงานครับนี่ มันมีดวงฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ก็เรียกว่าอุปสรรคนะครับไม่ใช่ไม่มีอุปสรรคมีครับมันจะใช้เวลาเยอะหน่อยในกิจกรรมที่คุณทำแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแผนงานเปลี่ยนแปลงตารางหน้าตารางงานด้วยนะครับแต่ไม่มีปัญหาอะไรครับเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับโอเคลุยผมไม่เคยห่วงเพราะว่าราศีกุมเนี่ย เป็นคนที่ยืดหยุ่นนะครับมีปัญหาอะไรคุณก็ค่อยๆแก้ไปทีเรื่องนะครับ แต่ช่วงหลังอาจจะจิตตกหน่อยนะฮะหรือว่ารู้สึกว่าช่วงหลังอารมณ์ฉุนเฉียวบ่อยขึ้นนะ ไม่เป็นไรครับช่วงนี้ ช่วงไหนเหนื่อยก็นอนพักผ่อนให้พอนะครับช่วยได้เยอะเลย ต่อมาครับราศีมีนครับเสน่ห์ราศีมีนเสื้อผ้านะครับ วันนี้สีสันสว่างสดใสเข้าไว้ครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการ ทำเรื่องสำคัญนะครับคุยเรื่องสำคัญเดินทางพบปะพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาดีเจอผู้ใหญ่ดีแต่ระยะนี้ที่ต้องระวังคือสุขภาพร่างกายแล้วก็มีปัญหาเรื่องดวงตาระบบเส้นเลือดนะครับแล้วก็เรื่องของการปวดหัวนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับในช่วงนี้ระวังของหายด้วยนะครับ กิจกรรมนะครับในช่วงนี้การพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับถึงจะสำเร็จ แล้วก็ช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจรตำแหน่งการงานนะครับ งานงอกนะฮะอยู่ๆมีการเปลี่ยนแปลงตารางนัดตารางงานหรือว่าเปลี่ยนแปลงแผนงานไปไหนมาไหนสักหน่อยนะครับแต่โดยรวมไม่มีปัญหาอะไรครับ สามารถไปได้ทำได้ แล้วก็ ประสบความสำเร็จดีเพียงแต่อารมณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีแค่นั้นเองนะฮะใจคอเย็นๆใจคอหนักแน่นนะ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับถ้าที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีครับ ส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็คิดสิ่งใดสำเร็จนะครับมีความปลอดภัย มีเรื่องดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะไปแล้วครับ เป็นกำลังใจนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับผมรอที่นี่ที่เดิม ช่องเดิมครับตลอดเวลานอนห่มผ้าด้วยนะช่วงนี้อากาศหนาวครับสวัสดีครับ